เฮ้ยวันเนี้ยพี่คิวจะมีเปิดอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
Cover เหรอ
เออเต้น cover ด้วยแหละเราไปดูกันไหมอ่ะ
ไปปะไปปะ
อ๋อนะ เออปะ
เฮ้ยเป็นไงบ้างวะ
ก็ดีว่ะสบายดี
เออ
ไงอะ
เฮ้ย ดูผู้หญิงคนนั้นดิ
พี่คนโทรมาเดี๋ยวเรามา โอเค
คนนั้นอ่ะดีน่ารักว่ะ เฮ้ยกูจีบนะ
เออก็เอาเลยเพื่อน
ช่วยกูด้วยนะช่วยกูด้วยนะเออโอเค
สู้ๆสู้ๆ โทษนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
มี ครับขอโทษจริงๆนะครับนี่ครับ
อ๋อไม่เป็นไรจริงๆค่ะ
เออขอโทษนะครับขอโทษจริง
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
เอ๊ะ เพิ่งย้ายมาใหม่หรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋อค่ะเพิ่งย้ายมาใหม่ค่ะ
อ๋อ ไม่เคยเห็นหน้าเลยผมชื่อต้นนะครับ
ค่ะ อ๋อชื่อนิวค่ะยินดีที่ได้รู้จัก
ครับ ครับไว้เจอกันนะครับ
Yeah, yeah. 시작해볼까? 어, 얘 좀 봐라 얘 무슨 일이 있었길래 머리 잘랐대. 어, 어, 또 얘 좀 보라고 머리부터 발끝까지 스타일이 바뀌었어. 왜 그랬대? 궁금해 죽겠네. 왜 그랬대? 말해봐봐 좀.
ฮะ ผู้ชายคนนั้น ผู้ชายในฝันของเรานี่นา ไม่รู้ว่าฉันจะได้เจอเธออีกไหมนะ เจอเธอทีไร หัวใจฉันเต้นช้าทุกทีเลย
ไอ้ต้น
อ้าวเบนซ์ ว่าไงวะเพื่อน
เดี๋ยวบอกไม่ชอบผู้หญิงคนนั้นไง
เบนซ์พูดอะไรวะ
กูเห็นมึงคุยอยู่กับเขา
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะเว้ยเบนซ์
กูไม่ฟัง
เฮ้ยอะไรวะเรื่องนี้กูอธิบายได้เลยเว้ย
มึงไม่ต้องมาเป็นเพื่อนกูอีกเลย
อะไรวะเบนซ์เรื่องนี้ต้องตัดมิตรภาพเลยเหรอวะ
ต้มยำกุ้ง
อร่อยนะ ของอ่ะที่สั่งอ่ะได้ยัง
นี่เอาไป
อืมไม่มีใครสงสัยใช่ไหม
ใช่ไม่มีใครสงสัยหรอก
โอเคไป
เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
นี่เลยปล่อยปล่อย
ปล่อยนะครับ
คุณตำรวจมาจับได้ไงเนี่ย
เฮ้ยกูวิ่งไปตอนไหนวะ
เธอนี่ทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย เธอเธอกำลังเป็นอนาคตของชาตินะเรื่องของตัวนี้
เฮ้ยต้น ขอโทษเฮ้ยกูขอโทษ มึงจะให้กูขอโทษไหมมึงจะให้กูขอโทษหรือเปล่า
สำหรับเพื่อนกูให้อภัยได้เสมอ ไงมึง
เฮ้ยกูขอโทษ
ไม่เป็นไรเพื่อนกูให้อภัยได้เสมอ
มีความสุขเสมอ เวลาอยู่ข้าง
เฮ้ย
ความรักมีจริงแม้อาจไม่เห็นด้วยตา อยู่รอบรอบกายสัมผัสได้ทุกเวลา เพื่อนมีให้ทุกวัน พร้อมใจกันฟันฝ่าแม้สุดจะอ่อนล้า หากมิตรภาพเป็นสิ่งที่เห็นด้วยใจ และใช้เวลาในสิ่งที่หามากมาย หลายคนควรจะเจอ และควรจะเก็บไว้ตราบนานเท่านาน
เกิดเป็นมนุษย์เรื่องกินมีมากอย่างว่าแหละพอแซว มันไม่ใช่แนวที่เจอกันแล้วก็มีแก้วอย่างกัน
โอ้โหไม่ได้ผิดนาที
แค่นี้นานมากเลยอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยกูขอโทษ กูขอโทษ เฮ้ยมึงจะให้กูขอโทษไหมมึงจะพูดมามึงให้กูขอโทษไหม มึงต้องวางเร็วๆเหรอ
ตกคนแรงอ่ะเรา
แม้เวลา ผ่านไปกี่ล้านนาที
เฮ้ยทำอะไรอะนะ
มันไม่เคยเก่า
มัน
ไม่เขียนมันวางรถ
อะไรครับไม่มีทำอะไรได้ไงเนี่ยไม่มีนะไหนเอาคนตัวเลยไม่มีไม่ต้องมาทำไมไปอะไรกัน
เฮ้ยกูขอโทษ
ไม่เป็นไรเพื่อน ให้อภัยไม่ไม่ไม่ มีเรื่องเรื่องตัดมิตรภาพเลย
ไม่สนใจนะเวลา แค่รู้ว่าสุขใจทุกที
คุณผู้ชมคงเห็นได้ว่าในโลกของเทคโนโลยีสารสนเทศ อินเทอร์เน็ตถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญในการศึกษา การทำงานและการสื่อสาร แต่หากใช้เวลากับสื่ออินเทอร์เน็ตมากเกินไป ก็จะทำให้สมดุลของชีวิตเสียไป ทั้งการดำรงชีวิตประจำวัน การทำงานและความสัมพันธ์ต่างๆ กับบุคคลรอบข้าง ความสุขกับเพื่อนๆทางออนไลน์ทำให้ลืมเพื่อนในชีวิตจริงได้ และไม่สามารถหยุดเล่นเกม เล่นการพนัน และค้นหางานทางอินเทอร์เน็ตได้ จึงทำให้เกิดผลเสียจากการเสพสื่อออนไลน์ตามมา ในปัจจุบันโดยเฉพาะเยาวชนไทยที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ไม่สามารถตัดสินใจด้วยตนเอง และถูกชักจูงได้ง่าย จึงทำให้เด็กกลุ่มนี้ติดเกม และเสพติดสื่อออนไลน์ จนก่อให้เกิดปัญหาต่างๆ มากมายตามมา
ทำไมถึงชอบเล่นเกมคะ
มันดี
เห็นเพื่อนเล่นแล้วอยากเล่นเหรอ หรือว่าเราเราเห็นเองในอินเทอร์เน็ตหรือว่าตามเพื่อนมา
ก็มาเล่นของผมเอง
อ๋อ
อืม
มาเล่นทุกวันปะ ร้านเนี้ย
ไม่ทุกวัน
อ๋อ
มีแค่เสาร์อาทิตย์
แค่เสาร์อาทิตย์ ปกติจันทร์ถึงศุกร์ก็ไปเรียน ถ้าหลังจากนั้นอ่ะไม่ไม่ไม่มีมาเล่นเลยเหรอ เคยโดดเรียนมาเล่นปะเนี่ย ถามจริง แล้วส่วนมากเราเล่นเกมอะไร
ฮอน
อ๋อ
ที่กำลังดังอยู่ตอนนี้ใช่ไหม มันเป็นเกมแนวไหนครับเนี่ย
นอกจากเล่นเกมแล้วทำอะไรอีกปะ
ไม่ทำ
เช็ค เฟซบุ๊ก ดูคลิปดูอะไรอย่างงี้ปะ
ดูการ์ตูน
ดูการ์ตูน
ถึงแม้ในปัจจุบันทางภาครัฐจะมีกฎหมายป้องกันไม่ให้เด็กที่ไม่บรรลุนิติภาวะห้ามเล่นเกมเกินตามกฎหมายกำหนด แต่ร้านเกมบางส่วนก็ละเลยไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย อันเนื่องจากเจ้าของร้านนั้นไม่มีการตรวจสอบอายุผู้ใช้งานอย่างถี่ถ้วน
ค่ะเวลาที่เห็นน้องๆมาเล่นเกมเนี้ยเวลาเตือนน้องๆเนี้ยเคยบอกถึงข้อดีข้อเสียของเกมหรือเปล่าคะ
ก็ บอกนะครับ
ค่ะ
อันไหนเกมที่ ที่ดีก็จะบอกเขาว่า มัน มันเล่นได้ แต่อันไหนเกมที่มัน มันต่ำกว่าสิบแปดบวกเงี้ยมันก็อาจจะเกิดผลเสียเหมือนกันก็ต้องเตือนเขา
แล้วเคยมีเด็กนักเรียนเนี้ยค่ะเล่นเลยเวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราปล่อยให้เล่นไหมคะหรือว่าพอถึงเวลาปิดแล้วก็คือปิด
ก็ปกติ ถ้าเด็กเด็กตัวเล็กใช่ไหมครับก็จะ ประมาณทุ่มหนึ่งก็จะให้เขากลับบ้านครับ
อืม
ไม่เกินทุ่มหนึ่ง
ท่านผู้ชมคงจะเห็นได้ชัดว่าปัญหาเด็กติดเกมนั้นไม่ใช่เป็นปัญหาที่เพิ่งเกิดขึ้น แต่มันเกิดมาเป็นเวลานานแล้ว แต่สุดท้ายทุกครั้งเมื่อข่าวคราวและกระแสเงียบหายไป เรื่องราวก็เงียบหายไปด้วย ถึงเวลาแล้วที่บรรดาผู้ปกครอง รวมทั้งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกหน่วยงาน ต้องหันมาเอาจริงเอาจังกับการปราบปรามกับร้านเกม ร้านอินเทอร์เน็ตที่ผุดขึ้นทั่วทุกซอกทุกมุมของประเทศอย่างจริงจังเสียที ก่อนที่อนาคตของชาติจะติดเกม และก่อให้เกิดเหตุสะเทือนขวัญที่ไม่อาจคาดคิดขึ้นมาอีกก็เป็นได้